สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์นะครับ วันนี้เรามีรถ พี พี วี หรือรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากเลยนะครับ เพราะคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะช่วงล่างการขับขี่หรือออปชั่นต่างๆนะครับ คันนี้ถือว่าจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับ และนี่เลยครับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ และสำหรับราคานะครับ วันนี้ลูกค้าจะซื้อรถคันนี้ในราคาที่ประหยัดกว่าซื้อรถป้ายแดงกว่า สี่แสน บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะวันนี้เรามาตั้งขายในราคาพิเศษเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นบวกของแถมของแต่งอื่นๆ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับและฟรีทะเบียนสวยนะครับ ทะเบียน แปดเจ็ดเก้า มูลค่ารวมกว่า สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ และของแถมของแต่งนะครับ อารอบคันเลยนะครับ และของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย จ่ายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับ เพียงลูกค้าทัก inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาอาสอบถามพูดคุยกันนะครับ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกัน ว่าคันนี้จะมีออปชั่นพิเศษต่างๆอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยกระจังหน้าเลยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับ เป็นรูปม้ามัดแตงเลยโหเป็นสีดำด้านอันนี้สวยดุดันมากนะครับอ่าแล้วเราก็จะให้กระจังหน้าเดิมนะครับ อันนี้ของ Ford เลยนะครับ อันนี้จะพิเศษให้ลูกค้าไปทั้งสองกระจังหน้าเลย พร้อมด้วย โลโก้คำว่าเอเวอเรสต์ตัวนูนนะครับโอ้สีโครเมียมตัดกับสีตัวรถมากเลยนะครับและส่วนไฟนะครับคันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมด้วยไฟ Daylight แอล อี ดี นะครับโหสวยสว่างมากเลยนะครับอันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับสีนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับสำหรับโอ้โหคนใช้รถสีดำได้ดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าโหไม่ง่ายนะครับเปอร์เซ็นต์สีนี่ผมให้เปอร์เซ็นต์สีไปเลย เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะคันนี้ใช้น้อยเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่ามาพร้อมด้วยนี่ซุ้มล้อขนาดสามนิ้วอันนี้ของใหม่อย่างที่บอกที่เราแต่งให้รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าซุ้มล้ออ่าให้ของใหม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ามาพร้อมด้วยนี่ที่พลาดไม่ได้เลยครับล้ออัลลอยขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อฟอร์ดอ่าสีเทาดำนะครับมาพร้อมด้วยยาง เอ ที นะครับขนาด สองแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับโหสวยดุดันมากเลยนะครับโหดอกลึกๆคมๆเลยนะครับอ่าช่วงล่างนะครับต่างๆอะไรนี้คือรอย marking อะไรจากเดิมโรงงานนี่คือยังอยู่ครบเลยนะครับโหสวยดุดันมากนะครับอ่าแก้มข้างนะครับครอบอ่าคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้โหสวยมากนะครับ กระจกมองข้างนี่ก็ได้ของแต่งอีกพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับมันโหมันสไตล์ดุดันมากเลยนะครับอ่าไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับที่ครอบมือจับนะครับสีดำด้านอ่าอันนี้เป็นของแต่งที่เราแต่งให้ใหม่รอบคันเลยนะครับให้มันตัดกับตัวรถนี่คือจะเป็นดำดุมากเลยนะครับ และรถยกสูงที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็จะมีอ่าบันไดนะครับอ่าที่มากับพร้อมรถยกสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนไฟท้ายด้านหลังเนี่ยครับมาพร้อมด้วยตัวครอบไฟนะครับที่ของแต่งของเราอ่าอันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนรูปตัว C นะครับอันนี้สวยมากเลยนะครับโหด้านหลังประตูท้ายนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับอ่าที่คาดหลังนะครับ เอเวอเรสต์สีดำด้านนะครับอ่า และคันนี้จะมีกล้องมองหลังนะครับพร้อมกับหน้าจอสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับมาจากศูนย์เลยนะครับ และคันนี้นะครับจะมีประตูหลังไฟฟ้าสามารถเปิดด้วยกันได้สี่อย่างเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเปิดจากด้านในนะครับ เปิดจากรีโมทนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นรีโมทเป็นระแบบ push start แล้วนะครับอ่าสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยหรือเปิดจากตรงนี้ก็ได้และที่พิเศษอีกอย่างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถเปิดใช้เท้าเปิดได้นะครับอ่าสามารถเราสามารถใช้เท้าแตะก็เปิดได้นะครับอ่าพิเศษมากๆเลย อ่ะเวลาเปิดเราก็กดแค่นี้เอง นะครับอ๋อ Ford นี่คือสะดวกสบายมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาชมอ่ารอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดี๋ยวให้กล้องค่อยๆไล่ไปเลยนะครับไล่จากกลางน้ำขึ้นมาเลยนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอันนี้โหสวยชัดเจนมากนะครับโลโก้ Ford อะไรเงี้ยอยู่ครบนะครับอันนี้เป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่มีขยับเลยไม่มีรอยไขรอยงัดแงะนะครับอันนี้เป็นเดิมๆจากป้ายแดงจากโรงงานเลยนะครับอ่า ค่อยๆไล่ไหมครับอ่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเรารีวิวทุกซอกทุกมุมเลยนะครับอ่าส่วนอ่ารุ่น Everest รุ่นนี้นะครับที่รุ่นเป็นอ่าเป็นโฉม Minor Change นะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับโหดุดันมากนะครับและนี่ที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรา ฟรีพรมเข้ารูปของใหม่ไปเลยครับอันนี้เป็นพรมเข้ารูป ห้า ดี นะครับเป็นของใหม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้เพิ่งใส่กันเลยนะครับเวลาพับเบาะนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นอ่าไทเทเนียมนะครับเราจะพับจากตรงนี้เลยนะครับอ่า นะครับสามารถพับได้สองฝั่งนะครับ อ่าโห อันนี้ถือว่า เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับอ่าเบาะแถวกลางก็สามารถพับราบไปได้นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บของพื้นที่ใช้สอยจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าริ้วรอยด้านข้างอะไรนี้โหรอยขีดข่วนแทบไม่มีเลยนะครับคันนี้ อย่างที่บอกคันนี้ใช้เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับอ่าและอะไหล่แม่แรงอะไรอยู่จากอ่าด้านล่างนี่ครับโหอยู่ครบเลยอะไหล่แม่แรงนะครับ ใหม่มากมีช่องวางของอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะครับอ่า เวลาเราอาจะมีคนนั่งแถวสามเราก็ดึงขึ้นมานะครับ อ่าแค่นี้เอง นี่ โหเป็นไงบ้างครับ สวยดุดันมากนะครับสำหรับ Ford และเวลาปิดนะครับอ่าก็กดแค่ตรงนี้นะครับและที่สำคัญระบบความปลอดภัยของ Ford ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับประตูไฟฟ้าจะมีระบบกันหนีบด้วยนะครับอ่าเวลาเราปิดหรือมีคนอยู่หรือว่าปิดโดนคนนะครับอ่ามันก็จะเด้งขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่า ระบบความปลอดภัยนี้ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถรุ่น Ford Everest นี้นะครับอ่าเวลาปิดเราก็ปิดแค่นี้เอง นะครับอ๋อ ใช้เพียงแค่นิ้วเดียวแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับนี่นะครับเป็นภายใน Ford Everest โอ้โห ใหม่มากเลยนะครับกลิ่นใหม่นี้ยังอยู่เลยนะครับและคันนี้นะครับจะเป็นกุญแจแบบใหม่แล้วนะครับเป็นระบบ Push Start นะครับอันนี้มีด้วยกันสองชุดนะครับจะมีกุญแจสำรองด้วยนะครับและเวลาสตาร์ทนะครับเราเพียงเหยียบเบรกกด Push Start อื อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับ เสียงเครื่องนี่คือเงียบมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยที่เบาะเลยดีกว่าครับ อ่า อันนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมเลยนะครับ ไม่ใช่เบาะใหม่นะ ปีกเบาะอะไรยังแน่นยังตึงเลยนะครับ อ่า ส่วนเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าคนขับนะครับ อ่า แผงประตูนะครับริ้วรอยแผงประตูอะไรนี้แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะคันนี้อย่างที่บอกเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยสภาพนางฟ้าเลยนะครับ เพราะไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่า ที่มือจับนะครับ โหสวยมากตัด อ่าสีบรอนซ์โครเมียมนะครับ อ่า จะมี central lock ไล่มาที่คอนโซลด้านหน้าเลยนะครับ อ่า จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีทั้งคนนั่งและคนขับนะครับ อ่า จะมีชั้น อ่า ไว้ที่เก็บของเก็บอะไรตรงนี้ได้เลย คอนโซลด้านหน้า ถือว่าใหม่มากเลยนะครับ ริ้วรอยอะไรไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen ของเดิมโรงงานเลยนะครับ จะมี ลูกเล่นต่างๆมากมายนะครับ อ่า จะมี audio สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่า ใส่แผ่น ซี ดี อะไรได้หมดเลยนะครับ เชื่อมบลูทูธ อ่า เชื่อมโทรศัพท์อะไรเงี้ย จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมี อ่า ที่พิเศษสำหรับ Ford Everest นะครับ อ่า ตัว Climate ตัวนี้นะครับ สามารถปรับแอร์จากที่หน้าจอก็ได้ จากปุ่มด้านล่างก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนด้านล่างอย่างที่บอกระบบแอร์นะครับ สามารถปรับจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับ ส่วนปลั๊กด้านล่างก็จะมีปลั๊ก power outlet นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น อ่า ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ด้านในอีกหนึ่งช่องนะครับ เกียร์นะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ โห ดีไซน์ได้หรูหรามากนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง อ่า วางแก้วน้ำนะครับ จะวางชากาแฟหรือขวดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเบรกมือ อันนี้จะเป็นเบรกมือธรรมดานะครับ เวลาใช้เราก็ดึงแค่นี้เองนะครับ ที่เท้าแขน โห หนังตึงมากนะครับ อ่า เวลาเปิด อันนี้ก็สามารถเก็บของอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็น สมุดคู่มือต่างๆนะครับ ของ Ford Everest คันนี้เลยนะครับ อ่า โห คู่มือนี้อยู่ครบเลยนะครับ อืม อันนี้คู่มือนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกจาก พลาสติกเลยนะครับ อืม อันนี้จะเป็นสมุดคู่มือรับประกันนะครับ อ่า คันนี้ก็มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ อ่า นี่นะครับ มีประวัติเข้าศูนย์มานะครับ อ่า และระยะล่าสุดนะครับ คาเพิ่งเข้ามาเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ เดือนห้าปีหกห้านี่เองนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มานะครับ อ่า ลูกค้าสามารถเข้าที่ระยะถัดไปได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเบาะแถวที่สองนะครับ โห เบาะยังแน่นยังตึงสวยมากเลยนะครับนี่มาพร้อมด้วยพรมเข้ารูปรอบคันอ่าอันนี้ของใหม่จากทางร้านที่เราใส่ให้นะครับ มันทำให้รูรถดูหรูหราพรีเมียมมากเลยครับตัดกับสีดำนะครับแล้วเบาะคันนี้นะครับโหยังสวยยังแน่นยังตึงมากนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ที่พลาดไม่ได้อ่าตัวติดตั้งคาร์ซีทนะครับคันนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยนะครับและเวลาจะขึ้นเบาะแถวที่สามนะครับอ่าทำยังไง Ford สามารถพับได้สองอย่างนะครับหนึ่งสามารถอ่าแล้วก็เลื่อนนะครับแล้วขึ้นจากตรงนี้ได้เลยหรือ เราจะพับอีกวิธีนึงก็คือพับราบไปเลยนะครับอ่าเราก็เลือกอ่านี่สามารถพับมันแยกเป็นหกสิบ สี่สิบได้นะครับอ่าลูกค้าถนัดแบบไหนสามารถอ่าเลือกปรับได้เลยนะครับก้าวขึ้นนะครับอ่าไปนั่งแถวที่สาม นี่นะครับถือว่านั่งได้ใช้งานได้จริงนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ผมสูงขนาดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่า legroom อะไร headroom อะไรต่างๆนี่คือ ถือว่านั่งได้นะครับอันนี้เราก็สามารถอ่าเลื่อนระยะไปได้แบ่งเป็นอ่าเป็นตอนตอนมาได้นะครับ โหอันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ อ่าไม่ได้มีไว้สำหรับเด็กอย่างเดียวนะครับผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งได้นะครับและเวลาขึ้นนะครับเราก็จะมีมือจับมาให้นะครับเหยียบชายบันไดนะครับเบาะนิ่มมากนะครับเบาะตึงเบาะแน่นมากนะครับและเวลาเรานั่งนะครับถ้านั่งสองคนก็จะมีเท้าแขนนะครับสามารถเท้าแขนลงมานะครับเอาไว้นี่ ชากาแฟอะไรเครื่องดื่มอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเราไม่ใช้เราก็ดันเข้าไปนะครับเก็บ อ่าถ้านั่งสองคนสามคนได้หมดเลยนะครับอ่าส่วนแอร์โห Ford เขาจะดีไซน์มาเป็น กลมๆนะครับช่องแอร์จะมีสามตอนเลยจากตรงนี้จากด้านหลังนะครับแต่เวลาปรับแอร์สามารถปรับอ่าจากตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภายในของ Ford Everest คันนี้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับของแถมของแต่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับและของแถมของแต่งอื่นๆโอ้โหพิเศษอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวห้องเครื่องกันนะครับเวลาเปิดง่ายนิดเดียวเองนะครับอ่า รุ่นนี้จะเป็น โช้คฝากระโปรงนะครับนี่เปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันอ่าจากด้านข้างนี้เลยนะครับอ่าโหรอย marking จากเดิมโรงงานอะไรนี่อยู่ทุกจุดเลยนะครับแก้มด้านข้างน็อตไม่มีขยับเลยนะครับอ่าไล่ฝากระโปรงนะครับอันนี้ฝาเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะนะครับ รูกลมๆสติกเกอร์อะไรจากศูนย์นี่คืออยู่ครบเลยนะครับอ่าโหรอยตะเข็บอะไรเดินตรงนะครับโลโก้ฟอร์ดอะไรอยู่ชัดเจนหมดเลยนะครับ อ่าโหสวยมากสติกเกอร์จากศูนย์อะไรอยู่ครบอ่า ค่อยไล่ลงมาฝากระโปรงด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่มีรอยงัดแงะหรือรอยขันแก้มด้านข้างอะไรรอย marking จากศูนย์อะไรนี่คืออยู่ครบเลยนะครับอ่าหัวเครื่องนี่นิ่งมากนะครับ อันนี้คือเราสตาร์ทมาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับจากที่เรารีวิวจากด้านในนะครับ อย่างที่บอกคันนี้ได้รับการดูแล ตามระยะทุกระยะเลยนะครับคือเครื่องจะนิ่งมากนะครับ เครื่องรอย marking รอยอะไรจากศูนย์จากเดิมโรงงานนี้อยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับอันนี้ถือว่าใหม่มากเลยนะครับเพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยนะครับโหให้แรงม้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับทั้งเร็วแรงประหยัดนะครับรุ่นนี้นะครับแต่เวลาปิดนะครับก็ง่ายมากอ่า แค่นี้เองครับเวลาปิดนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมพาไปรีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดแล้วสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะรถสวยไมล์น้อยนะครับคันนี้ใช้เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นมาพร้อมกับโปรโมชั่นของแถมของแต่งอื่นๆอีกมากมายลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะรถสวยๆมีมาไม่บ่อยนะครับเพราะโปรโมชั่นของแถมต่างๆนะครับเราไม่ได้จัดโปรโมชั่นกันบ่อยๆนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium ปี สองพันสิบเก้า นะครับขับสองนะครับไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับราคาเราตั้งขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นบวกของแถมของแต่งอื่นอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและก็จัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามานะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถจริงที่ร้านนะครับ search ใน Google search ใน Google Map นะครับพิมพ์ว่า ไลอ้อน คาร์ ภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลอ้อน คาร์ของเราได้เช่นกันนะครับอ่าเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับอ่าก่อนส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับอ่าท้ายนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนฝากลูกค้านะครับกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ